เปิดแฟ้มข่าวข่าวเปิดแฟ้มเรื่องเล่าชาว SME พลาดตกเทรนบุญชูกมุทมาโนชเจ้าเก่า รายงาน
ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้นะครับเรื่องเล่าชาว SME ครับก็มาพบกับท่านเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตที่จะใช้กาแฟนะครับในแก้วของ SME นะครับนำ มาดื่มแล้วก็มาเสิร์ฟให้กับท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ ชื่นใจ ครับกับผมบุญชู กมุทมาโนชครับวันนี้ ก็จะมีเรื่องราวต่างๆครับที่มาเล่าสู่กันฟังครับจริงๆแล้ว ในเรื่องเล่าชาว SME ครับเราก็ไม่อยากมีข่าวสารที่รู้สึกว่าเครียดๆนะครับก็อยากจะมีข่าวสารต่างๆครับที่มีประเด็นที่น่าสนใจมีเรื่องที่น่าติดตามอะไรเงี้ยนะครับพอดีนะครับเมื่อวานเนี่ยครับผมได้ รับนะครับไลน์นะครับมาจากท่าน อดีตรองผู้ว่าจังหวัดพัทลุงครับท่านสุชาติสุวรรณกะนะครับท่านก็ได้ส่ง ข้อความมาให้ผมนะครับผมก็ดูแล้วมีความรู้สึกว่า มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับพวกเรานะครับเข้าใจคำว่าหน้าโหลไหมครับถ้าหน้าโหลเนี่ยมันก็หน้ามันเหมือนกันใช่ไหมครับหลายๆคนมาเดินไปไหนอ้าวโอ้ยเหมือนกันหมดเลยนี่หน้าโหลนี่ไงครับผม แล้วก็ส่วนชื่อโหลแล้วครับ <laughs> คนไทยนี่แปลกนะครับใช้คำพูดที่ช่างเหมาะเจาะเหลือเกินชื่อโหลนะครับ เอาละครับวันนี้ผม ก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าในการตั้งชื่อนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติก็ดีหรือว่าชาวไทยก็ดี อย่างเช่นชาวต่างชาติชาวตะวันตกเนี่ยนะครับก็จะมีชื่อคำว่าชื่อจอห์นนี่เยอะครับ มาร์คนะครับผู้หญิงก็ซูซี่ โซเฟีย อิซาเบล เอมมาถ้าผู้ชายอันนึงก็คือวิลเลียมครับ อันนี้เป็นชื่อที่ค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมนะครับใน ทางตะวันตกเขานะครับมีจำนวนโอ้หลายเป็นน่าจะเป็นหลายล้านชื่อเลยนะครับ เอาละครับทีนี้มาถึงเมืองไทยครับผมมีรายชื่อที่ ว่าแบบมีการสำรวจแล้วนะครับว่ามีชื่อนี้นะครับเยอะ นะครับประมาณสัก20อันดับแล้วกันนะครับของประเทศไทยนะครับ ชื่อแรกนะครับ ชื่อโหลเลย <laughs> ชื่อโหลชื่อแรกครับ ชื่อ สมชายครับ มีจำนวนอยู่ประมาณสัก 470,000 กว่านะครับ ชื่อต่อมาครับ สมจิตครับ 281,000 กว่านะครับ ต่อมาครับ ประเสริฐ 268,000 กว่านะครับ สมบูรณ์ครับ นะครับ 243,000 กว่านะครับณรงค์นะครับ238 238,000นะครับ ประสิทธิ์ครับ 233,000 ครับ สมพรนะครับ 211,000 กว่านะครับ วิทยาครับ 201,000 กว่าครับ 200,000 ต้นๆนะครับสมบัติ 190,000 กว่าครับ เจริญนะครับ 170,000 กว่าครับ สำราญนะครับ 177,000 กว่าครับ วิชัยนะครับ 177,000 กว่าครับ สวัสดิ์ 176,000 กว่าครับ ปราณีนะครับ 171,000 กว่าครับ สมพงษ์ 168,000 กว่าครับ กาญจนานะครับ 165,000 กว่าครับเป็นชื่อสุภาพสตรีนะครับ ปรีชา 164,000 กว่าครับ และสุดท้ายครับ สุกัญญาครับ 162,000 กว่าครับ อันนี้แหละครับเป็นชื่อที่ พี่น้องชาวไทยนะครับทั้งสุภาพบุรุษและก็สุภาพสตรีนะครับให้ความนิยม ตั้งชื่อนี้ ก็เอาง่ายๆครับถ้าพูดเล่นๆในภาษาบ้านเราก็คือชื่อโหลครับแต่ว่าเป็นชื่อที่ ได้รับความนิยมนะครับและก็ชื่อแต่ละท่าน ที่ผมได้อ่านมานี้ล้วนแล้วแต่นะครับเป็นชื่อที่ ได้รับ เข้าไปสู่ในส่วนของระบบราชการและก็เป็นนักธุรกิจกันมากมายเลยทีเดียวครับ ผมตกอีกชื่อหนึ่งครับชื่ออุดมนะครับ 187,000 กว่านะครับ ก็ คงจะเหมือนกับหลายๆประเทศนะครับที่มีความนิยมในการตั้งชื่อที่คล้ายกันนะครับก็นำเรื่องเล่าชาว SME ครับนำมาฝากกับท่าน ผู้ชมนะครับท่านลองสำรวจดูนะครับว่าญาติพี่น้องของท่านมีชื่ออยู่ในนี้ไหมครับแต่เท่าที่ผมดูเนี่ยนะครับ เพื่อนๆผมญาติพี่น้องผมก็มีชื่อนี้เกือบทั้งหมดนะครับที่รู้จักนะครับสำหรับวันนี้นะครับเรื่องเล่าชาว SME นะครับนำเรื่องเบาๆนำมาฝากท่านท่านใดครับมีประเด็นไหนนะครับที่จะให้ทาง รายการของเราครับได้ไปเสนอข่าวท่านหรือว่าท่านอยากให้เราไปสัมภาษณ์ใครท่านอยากจะรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์เข้ามานะครับสำหรับท่านใดครับที่มีความประสงค์นะครับที่จะสนับสนุนรายการของเราครับของเราง่ายๆนะครับท่านใช้มือขวาของท่านนะครับกดไปที่ปุ่มติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดทุกข่าวสารครับเรา ยังมีข่าวสารที่น่าสนใจ หลายๆช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น SME News Report นั้นก็จะเป็นข่าวทางด้านระบบโลจิสติกอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นระบบโลจิสติกทางรางหรืออย่างอื่นนะครับหรือข่าวสารทั่วไปแล้วก็เรื่องเล่าชาว SME ก็จะเป็นเรื่องเล่าที่เบาๆครับทันต่อเหตุการณ์นะครับยังมีอีกหลายรายการครับที่จะนำมาเสิร์ฟกับท่านผู้ชมนะครับก็ขอฝากพวกเราไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอล่ำลาไปก่อนขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขความเจริญนะครับอายุมั่นขวัญยืนคิดสิ่งใดก็สำเร็จสมความปรารถนาค้าขายเจริญรุ่งเรืองสำหรับวันนี้ล่ำลาไปก่อนสวัสดีครับ
เปิดแฟ้มข่าวข่าวเปิดแฟ้มเรื่องเล่าชาว SME พลาดตกเทรนบุญชู กมุทมาโนชเจ้าเก่า รายงาน